ราะว่าทางลงเข้านาปุ๊บมันไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะโดดข้ามร่องไปทำนาตรงนี้มันมาไม่ได้ ไอ้บกอ่ะมันข้ามไม่ได้มันข้ามร่องไม่ได้ควายเหล็กอ่ะ
อืม
มันโดดข้ามไม่ได้
เราก็นึกว่าเราจะถมไง
มันก็ไปทางเก่า
ถ้าเลี้ยวไปทางเก่าอะไรเงี้ยได้
คือวิธีที่ผมคิดเนี่ย ถ้าเกิดออกทางเนี้ย
ไปลงทางเดียว
ไม่มีถมนะ คือผมลอกใช้แมคโครน้อยเนี่ยลอกเป็นร่องให้
ลอกเอาน้ำลง
นั่นแหละ
ผมจะวางท่อแค่จุดเดียวคือจากฝั่งถนนฝั่งนี้มาฝั่งนี้ สืบเนื่องมาจากว่าไอ้ฝั่งนี้มันเป็นคอนกรีตเยอะมันจะทำงานลำบาก ถ้าเกิดฝั่งนี้มันยังเป็นดินยังเป็นอะไรได้บ้างฝั่งบ้านอาจารย์เนี่ยมันยังพอทำงานได้ แค่เสียท่อหน้าประมาณหน้า6แค่นั้นเองเนาะ
เพราะฝนตกมันก็หายแล้วน้ำมันก็ไม่มีแล้ว
ครับ
เออเอาท่อลงไป
เขาก็ไม่ได้บ่นอะไรนะพี่เชียน
เนาะ เออ
เขาบ่นไปแล้วตอนหลังเนี่ยพี่เชียนน่ะ
นาตะเคียน
ของไส้ไก่เนี่ยของไส้ไก่ไปลงที่พี่เชียนเขาลอกกันนะพี่เกี่ยวพี่ยับ
นาตะเคียน
มีแค่เนี้ย
นี่แหละ
มาช่วยหน่อย
อืมนั่นแหละ
เนาะ
จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
ไม่เป็นไรเขาว่าปะล่ะ
เพราะว่าแก้ปัญหาหน้าฝนตรงจุดนี้อย่างที่
เชิญเข้ามาคุยดูสิแล้ว
เชียนนะพี่เชียนก็อยู่บ้านนะเนี่ยพี่แดงไปตามได้ปะล่ะ
พวกพี่บอกว่า เราก็แก้ปัญหาตรงจุดนี้
จะมานะ
ให้เขามาไหมไม่ต้องไปหาเขาน้อยเขามาเนาะ
ลองได้ลองหาที่เขามาได้ไหม
ไปจะโทรแก
ก็คือบอกว่าตรงนี้เคลียร์ไง
ลองมาคุยกับเขาหน่อยเรื่องน้ำ
ไม่ต้องรบกวน เคลียร์
เขาจะดูที่เชียนที่จะยอมไหม
คุยเรื่องน้ำ
เราจะต้องลอก
ค่ะ
มันลงท้องไส้ไก่แต่มันก็ไปลงนายิ้มนาลุงนิดเหมือนกัน
ใช้แผ่นหรืออะไรมา
สวัสดีค่ะ
แต่เขาไม่ว่าแล้ว
วางทับ
อยู่นี่ไงเนี่ย
มันว่าไม่ว่า
ค่ะแม่มา
น้ำลอก
แต่ตรงเนี้ยประนิดมันไม่มีที่ข้ามไง
ส่งแม่ แม่มาอยู่กับน้องสาว
พอมันโดดลงนาปุ๊บมันไม่มีที่ข้ามไงไฟเหล็กมันต้องข้าม
เข้าบ้านค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเดินฝั่ง
ค่ะ